ครับ
เอายัง เอายังเอายัง
เออพร้อม
อ่ะ เดี๋ยวน้องกั้งเล่าย้อนหน่อยอาการเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ
ครับก็อ่าอาการ ต้องบอกว่าเป็นไส้ติ่งนะฮะไส้ติ่งอักเสบนะครับผมก็จริงๆพอมานั่งคิดจริงๆน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วครับก็ตอนนั้นเล่นละครเวทีอยู่แล้วก็รู้สึกเหมือนทานข้าวไม่ค่อยลงครับแล้วก็เหมือนไม่ค่อยมีแรงแล้วก็จะเป็นลมฮะก็ตอนนั้นก็เริ่มต้นที่ว่าเราเราก็ไม่ได้รู้ว่าว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอออกมาหลังเวทีเราก็คือแค่สูบออกซิเจนปกติแล้วก็วันถัดไปก็ยังหมดแรงอีกก็ก็ยังสูบเป็นปกติจนหมดจนหมดอาทิตย์นั้นนะครับแล้วก็พอพอมาเริ่มเนี่ยวันวันวันอังคารเนี่ยคือต้องต้องบอกว่าวันจันทร์เย็นเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเหมือนท้องมันอืดท้องอืดแล้วก็เขาเรียกว่ามันจะค่อนข้างแน่นมากจนเราทานทานยาระบายลมแล้วก็ไม่ช่วยครับผมแล้วก็ทานทานข้าวไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าเหมือนมันแน่นผิดปกติมากๆแต่วันนั้นเราก็เหมือนทำงานมาหนักก็ง่วงก็หลับไปครับผมแล้วก็พอเช้าวันต่อไปเนี่ยก็รู้สึกเจ็บมากเจ็บตรงท้องนะครับบริเวณท้องเนี่ยตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าแล้วก็ตื่นขึ้นมานะครับก็ช่วงนั้นก็รู้สึกเจ็บผิดปกติไม่เคยเจ็บแบบนั้นแล้วก็ ตอนนั้นเราก็จริงๆติดถ่ายรายการอยู่ก็เลยยังไป ก็เลยยังไปมาหาหมอไม่ได้นะฮะแต่ว่าพอพอมันหนักปุ๊บพอเราเริ่มรู้สึกว่ามันมันแปลกแล้วเราก็เลยมาหาหมอคืนนั้นเย็นนั้นก็คุณหมอก็กดตามกดตามท้องอะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยเจ็บตรงนี้เหรอตรงซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นตรงที่เป็นไส้ติ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณหมอเขาก็เริ่มกลัวแล้วว่าเออเป็นไปได้นะที่จะเป็นจริงๆก็เลยก็เลยมานั่งทำพวกอ่าอัลตราซาวด์ ซี ที สแกนแล้วก็ได้เห็นว่าเป็นแบบอ่าเฉียบพลันเป็นแบบไวมากแล้วก็หมอบอกว่ามันค่อนข้างใหญ่มากๆอยากให้ตัดเลยก็เลยทันทีเลยครับผมก็เลยผ่าตัดคืนนั้นเลยครับผม
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ่านี่เพิ่งพักฟื้นจริงๆก็แค่วันนิดๆนะฮะก็ ตอนนี้อาการเหมือนมันตึงๆท้องมากกว่าครับผมแล้วก็การผ่าตัดแบบเขาเรียกว่าสอดกล้องสอดกล้องมันจะค่อนข้างแผลจะเล็กก็จริงแต่ว่ามันจะมีแผลหลายจุดครับผมแต่ว่าความมึนหรือว่าอ่าความความเขาเรียกว่าความอึนหรือว่าความที่ว่าท้องยังแน่นอยู่เนี่ยมันก็ยังจะมีอยู่อยู่มากเพราะว่ามันก็จะเป็นการผ่าตัดที่ต้องใช้เทคนิคของเขาตั้งแต่หลายๆอย่างแล้วเขาบอกมันก็อาจจะต้องพักฟื้นนานหน่อยครับผม
คุณหมอให้พักฟื้นกี่วันคะ
อ่าคือคุณหมอบอกว่ามันเป็นแผลเล็กเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยตื่นมาเนี่ยเดินได้แล้วอันนี้เดินได้แน่นอนก็ยังโชคดีครับผมแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าออกออกกิจกรรมออกแรงหรือว่าอะไรพวกนี้คุณหมออยากให้รออย่างน้อยสองอาทิตย์ ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้ตอนนี้เออละครเวทีของกั้งต้องยังไงเอ่ย
ก็เสียดายมากครับละครเวทีจริงๆก็เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นสิ่งที่เราเราอยากจะเล่นให้จบไปพร้อมกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ต้องต้องพูดจริงๆว่าคือการที่เรามาแสดงอะไรแบบนี้หรือว่าการที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องมีคนที่เขาเรียกว่า understudy หรือว่าคนที่ตัวเล่นแทนอยู่แล้วนะฮะซึ่งซึ่งแน่นอนก็ต้องก็ต้องบอกอย่างชัดเจนว่าก็เสียดายโอกาสนี้มากก็อดเล่นต่อนะครับผมแต่ยังไงก็อยากจะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็รู้สึกว่า ครั้งนี้ก็ได้ได้ได้เล่นมาหลายรอบแล้วนี่ก็ restage อีกรอบนึงแล้วก็อย่างน้อยได้เจอทุกๆคนก็ดีใจแล้วก็จะคอยกลับไปให้กำลังใจครับผม
อืมคือไม่สามารถกลับไปเล่นได้เลยอะค่ะ
ใช่ครับคือจริงๆถ้าไม่ใช่บทตัวเนี้ยมีโอกาสถ้าบทยืนนิ่งแต่นารากรเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างร้ายแล้วก็ใช้ inner เยอะมากคือคุณหมอไม่ได้กลัวอะไรคุณหมอกลัวแค่ว่าพอ inner เยอะแล้วก็ แรงเราไงครับแล้วซึ่งตัวเนี้ยถ้าใครได้ไปดูมันก็จะมีแบบว่าโดนยิงบ้างอ่าเตะต่อยบ้างแล้วก็ดิ้นบ้างซึ่งพวกนั้นเป็นสิ่งที่หมอห้าม นานเลยห้ามห้ามจนถึงแบบว่าสองอาทิตย์ถ้าหายขาดคือสามอาทิตย์อะไรเงี้ยฮะก็เลยก็เลยเสียดายในตรงนี้ไปครับผม
อีกกี่อาทิตย์คะถึงจะจบ
อ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าที่วางอยู่ตอนนี้นะครับถึงแค่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เองครับก็คืออีกแค่สองอาทิตย์เท่านั้น
อืม
ใช่ก็โอ้เสียดายมากอีกแป๊บเดียวก็ก็จะจะเขาเรียกว่าจบไปกับเพื่อนๆแล้วใช่แต่ว่ายังไงก็อย่างที่บอกครับยังอยากกลับไปให้กำลังใจอยู่เหมือนเดิม
อืม
งานนอกเหนือจากนี้อะค่ะน้องกั้งเอ้ยน้องกั้งต้องแบบ cancel หรือเปล่า
ใช่ครับซึ่งจริงๆมีงานหนึ่งที่อ่าที่เข้ามานะครับแล้วก็เป็นงานที่วางไว้นานแล้วคืองานโออิชินะฮะเป็นทริปทริปของมาอ่าทริปสุดโอ
อืม
Go Japan นะครับซึ่งซึ่งตัวเราเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิด้วยนะฮะก็ตอนแรกเขาก็จัดทริปขึ้นมาแบบว่าเป็น U Prince สิบสอง คนอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้บินไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปเที่ยวกับผู้โชคดีซึ่งอันเนี้ยจะเดินทางในวันศุกร์นี้ วันสิบวันที่สิบเนี่ยแหละครับผมก็ไปไม่ได้แน่นอนครับคุณหมอก็บอกว่า ถ้าไปแล้วคือจริงๆก็อยากให้ไปสนุกอย่างเต็มที่ถ้าเราไปจริงๆทริปนี้มันจะค่อนข้างมีความเขาเรียกอะไร activity เยอะต้องออกกำลังต้องออกแรงเยอะมากซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าไปเนี่ยก็อาจจะได้ไปแค่ถ่ายรูปหรือหลายๆอย่างแต่คุณหมอกลัวที่สุดคือกลัวแผลติดเชื้อใช่ครับเพราะว่าพอเราบินไปต่างประเทศแล้วก็หนาวด้วยหลายๆอย่างด้วยอากาศพวกนั้นมันมันเปลี่ยนแปลงแล้วเราเป็นภูมิแพ้ด้วยอย่างเงี้ยฮะคุณหมอกลัวแบบทุกอย่างมันจะทรุดไปหมดคุณหมอก็เลยแนะนำว่าอย่าอย่าอย่าไปดีกว่าครับผม
อืมแฟนคลับเป็นห่วงขนาดไหนคะ
ซึ่งซึ่งโอ้โหนอกจากแฟนคลับจะเป็นห่วงแล้วก็มีหลายๆคนที่เขาไปทริปนี้เช่นกันนะฮะแล้วเขาก็ไปไปเพราะอยากจะไปกับเราด้วยอะไรด้วยเงี้ยเรารู้สึกเสียใจมากในครั้งนี้ที่เราไม่อ่าไม่ได้ไม่ได้รับโอกาสนี้ไปได้นะฮะแต่ว่าก็รู้สึกว่าทุกคนเข้าใจครับทุกคนเข้าใจมากๆที่อันนี้มันเป็นสิ่งที่คือสุขภาพนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนหรือว่าทุกคนก็มองในแง่ดีเช่นกันว่าเออก็ยังดีกว่าไปเป็นไส้ติ่งแล้วไปเป็นหนักที่นู่น
อืม
ถ้าไปแตกที่นู่นนี่คือนานเลยแล้วก็อย่างไส้ติ่งเนี่ยถ้าแตกคุณหมอก็เคยบอกว่าต้องดูแลอย่างน้อยคือแบบสามเดือนใช่ครับต้องคอยล้างเลือดต้องคอยนู่นคอยนี่ก็คือยังโชคดีครับก็ก็เสียดายแต่ว่าก็ยังโชคดีก็ไม่มีโอกาสจะเป็นไส้ติ่งอีกแล้วก็ดีครับ
อืม ที่บ้านเป็นห่วงไหมคะ
อ่าเป็นห่วงมากครับอ่าคุณพ่อนี่วันนั้นพอรู้ว่าเราปวดท้องก็จริงก็ลางานนะฮะลางานจะพาไปหาหมอตอนแรกก็คิดว่าเราจะเราไม่มีงานอะไรแล้วแต่ตอนนั้นเรามีถ่ายอ่ารายการพอดีก็เลยต้องไปถ่ายรายการก่อน ครับผม
อืม เพื่อนๆใครมาเยี่ยมบ้างเลยบ้างคะ
โอ้เยอะมากเลยฮะเมื่อวานวันแรกก็มีแก๊งล่อแรงมังกรมาเลยเพราะว่าเขาตอนนี้เราก็ทำงานด้วยกันก็สนิทกันก็มาอยู่ตลอดนะฮะซึ่งเมื่อวานเองเนี่ยอย่างอย่างตัวพี่แบงค์เองก็น่ารักมากพี่แบงค์ธรรมดาก็จะไม่ค่อยได้คือพี่แบงค์เขาเป็นคนยุ่งอยู่แล้วเขามีงานเยอะไงครับแต่ว่าเมื่อวานก็คือมีเวลาแป๊บเดียวเขาก็ยังมาหาเรารู้สึกดีใจดีใจมากๆที่พี่ๆทุกคนเป็นห่วงแล้วก็นอกจากพี่ๆอ่านอกจากพี่ๆที่ทำงานแล้วก็ยังมีเพื่อนๆเพื่อนๆมหาลัยอะไรก็มามาเยี่ยมครับผมก็ดีเหมือนกันครับ
อืมทางพี่แบงค์ให้กำลังใจอะไรไหมเพราะว่าเราไม่ได้ไปต่อจนจบเนาะ
ก็เห็นเขียนอยู่ใน ไอ จี ฮะก็คือเขียน ไอ จี ว่าแบบเอออะไรนะเรียกตัวเองว่าเตี่ยไงครับเป็นพ่อกันในเรื่องไงก็บอกว่าบอกว่าลูกเตี่ยไม่เป็นไรนะเหมือนเขียนเนื้อเพลงมาฮะแล้วก็บอกว่าบอกว่าเออเนี่ยเสียดายไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ายังไงก็ขอให้มาดูขอให้มาอยู่ด้วยกันก็วันนี้เจอเขาก็ยังพยายามคุยอยู่ว่าจะเปลี่ยนบทยังไงให้กั้งเล่นได้ดีเพราะถ้าสมมติเปลี่ยนบทได้หรือว่าเปลี่ยนการขยับหน้าก็อาจจะมีโอกาสอะไรเงี้ยฮะเขาบอกว่าเออเขาเขาจะแอบลองไปคุยดีกว่าเขาบอกว่าเริ่มต้นด้วยกันก็อยากจะให้จบด้วยกันมันก็เหมือนแบบเริ่มต้นความสุขด้วยกันก็อยากจะให้จบไปด้วยความสุขเช่นกันใช่ครับผมก็รอดูอยู่ครับ
อย่างนี้มีโอกาสจะให้เห็นกั้งแบบ ไปดูหรือว่าไปให้กำลังใจ
อ๋ออันนั้นแน่นอนครับเรื่องเรื่องไปดูไปให้กำลังใจนี่ยังไงก็เดี๋ยวจะไปแน่นอนฮะแล้วก็ไม่แน่แหละก็อาทิตย์นี้แหละยังไงเราก็คิดถึงอะเนาะเรายังรู้สึกว่ามันยังผูกพันอยู่กับตรงนั้นอยู่ด้วยครับผม
อืมยังไงแบบฝากแล้วกันเนาะแบบ แฟนๆที่แบบเขารอดูกั้งแต่ว่ากั้งไม่อยู่เนี่ยแล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆนักแสดงด้วยแล้วกัน
ได้ครับสำหรับละครเวทีล่อแรงมังกรนะครับก็น่าจะมีทั้งแฟนๆที่ดูไปแล้วหรือว่าอยากมาดูอีกรอบหรือยังไม่ได้ดูเนี่ยเรารู้สึกว่าเสียดายมากเสียดายโอกาสนี้เราเราเป็นละครเวทีเรื่องแรกเราอยากแสดงอย่างเต็มที่นะฮะแต่ว่าก็เจออุปสรรคอันนี้นิดๆหน่อยๆนะครับก็จะสู้ต่อไปครับไม่ต้องเป็นห่วงกั้งแล้วก็อยากจะฝากแฟนๆที่ไปดูว่าเรื่องนี้คือมันดีอยู่แล้วเนื้อเรื่องทุกอย่างมันดีอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าตัวกั้งขาดไปแล้วจะเป็นยังไงเกิดขึ้นมากแต่ว่ามันมีความความเขาเรียกว่าลงตัวอยู่แล้วในตัวบทเรื่องนะฮะไงก็ขอฝากไปดูแล้วก็ใครก็ไปให้กำลังใจพี่ๆทุกๆคนแทนกั้งเลยนะครับผม
โอเคจ้า
ครับ
โอเคเนาะ
ได้ครับขอบคุณครับ มันนั่งพับเพียบ
บรรยากาศไปก่อนเรื่อยๆ
อ่าคุณหมอ
เดี๋ยวคุณหมอไป
นะฮะ
เดี๋ยวคุณหมอเอาคุณหมอมา
คุณหมอคุณหมอก็บอกไม่ให้นอนนะ
นี่คุณหมอ
ออกโรงพยาบาล
เดี๋ยวของคุณหมอมา
ยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวรอคุณหมอเข้าไปเนี่ยครับ
คุณหมอมาแล้วค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตอยู่ข้างกันนิดนึง
ข้างกัน
กั้งจ๋ามองพี่นิดนึงจ๋า อีกรูปนึงนะอ่ะนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ครับ
ให้ให้ผมอาการเนาะ